นี่คือผลงานที่ได้จ้า มื้อนี้ฝนตกใส่ใหม่ๆ นอจังสี่สิแกงจ้าพี่น้อง นอนั่งดิน นอในดินสิแกงกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายเฮานี่แหละจ้าแซ่บๆ นอนั้นก็สิต้มไว้ หน่อไม้ออกใหม่แซ่บอยู่ดอกจ้า มันได้กินแต่หน่อไม้เลี้ยงโดนแล้ว มื้อนี้เลยไปหาหน่อไม้บง น้ำห้วยมาต้มกินแกงกินลองเบิ่งจ้า เอาแต่หน่อขาวๆแกงจ้า หน่อยก็สร้างให้มันขาว เรียกเอา ปอกหน่อไม้แกงกันจ้าพี่น้อง แกงแล้วจ้าพี่น้อง แกงแบบบ้านๆเฮานี่แหละ ดังฟืนกระทันใจดีจ้ะ
จากนี้อิหยังมาปิ้งนี่เบิ่งได้ทานนะ คันดังสิกระทานกระสอนนะเห็นบ่
มื้อนี้เก็บผักแยงมานำจ้า สิใส่ผักกะแยงจ้า บักหุ่งเฮาก็สับไว้เรียบร้อยแล้วจ้า ตำบักหุ่งใส่บักกอกจ้าพี่น้องจ้า
อันนี้ผักพัน
แซ่บๆนัวๆ อันนี้ก็ผักพันจ้า ผักอีเลิศใบชะพูนล่ะจ้า ผักกอกเอ้ยใบบักกอกแล้วก็ผักติ้วพี่น้องจ้า โอ้ย แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ เข้ากันปานยังจ้า อันนี้ก็ผักกะแยง ผักอีแยงบ้านเฮาเลยจ้า แกงเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง
แกงอะไรรั่วๆอยู่ หอมผักกะแยงกิน
บ่เอายอดนั่นแสดงไว้มันบ่ขึ้นแล้วกัน
ตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง เผ็ดๆ พร้อมที่จะกินแล้วจ้า ใส่ปลาแดกมาเป็นโตพุ่นนะ ทางสีกปลาแดก
สองจานพอบ่
สะเด็ดสะเดวแห้วเลย
แต่พวกเจ้าสิใส่ตัว
เออ จานหนึ่งมาสิ
มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ ผักพัน แซ่บๆนำกันจ้า